กราบสวัสดีเนาะแม่แซมสายมาทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้กันครับแม่พี่หน้าฝนมะนาวออกลูกเยอะครับและราคาถูกมากครับวันนี้ก็เลยจะมาเก็บเอาไปทำน้ำยาล้างจานครับสิ่งที่ต้องมีก็
ครับพี่น้อง
เอ็น เจ็ดสิบ ครับหัวเชื้อน้ำยาล้างจานแล้วก็เกลือห้าร้อยกรัมครับในส่วนของมะนาวผมก็ใช้ประมาณหนึ่งกิโลครับเมื่อเราเก็บเสร็จแล้วก็นำมาทำความสะอาดครับล้างให้สะอาดเลยนะครับอย่าให้มีดินครับ เมื่อทำการล้างมะนาวเสร็จแล้วก็หั่นมะนาวครับหั่นแบบไหนก็ได้ครับเอาที่ถนัดเลยครับแล้วแต่ชอบครับหรือว่าจะสับเป็นหมูสับก็ได้หยอกๆก็หั่นประมาณนี้ก็ได้ครับเมื่อเราหั่นมะนาวเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำไว้สักสี่ลิตรครับจากนั้นก็ก่อไฟนี่แหละครับผมจะนำมะนาวไปต้มนะครับพ่อแม่พี่น้องในการต้มมะนาวผมก็จะต้มหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงครับแล้วแต่มีเวลาเยอะครับเมื่อเราต้มเสร็จแล้วก็ตักพักไว้ให้เย็นก่อนครับ เมื่อมะนาวเย็นแล้วผมก็จะใส่ตะแกรงแบบนี้แหละครับแล้วคั้นเอาน้ำและเอาเนื้อมะนาวออกมาให้ได้เยอะที่สุดครับคั้นไปคั้นมาก็เริ่มหิวน้ำมะนาวครับแต่อดใจไว้ครับวันนี้เราจะทำซันไลท์กับมะนาวครับนี่เมื่อคั้นเสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปแบบนี้ครับกรองเอาแต่น้ำครับฝุ่นเอาทิ้งครับ เมื่อเรากรองเอาแต่น้ำเสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ ครับนี่ใส่ลงไปห้าร้อยกรัมครับหรือว่าครึ่งกิโลครับกับน้ำสี่ลิตรครับเสร็จแล้วผมก็ใส่เกลือลงไปห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้โคเลโคเลแบบนี้ครับส่วนท่านใดที่สนใจน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ ก็หนึ่งใบแดงมีทอนครับผมจัดมาหนึ่งกิโลผมใช้แค่ห้าร้อยกรัมผมได้น้ำยาล้างจานใช้เยอะเลยครับเมื่อเราโคเลโคเลแบบนี้จนฟองขาวๆแล้วปิดฝาทิ้งไว้สักเจ็ดชั่วโมงหรือว่าทิ้งไว้สักคืนหนึ่งเลยครับนี่น้ำก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับเสร็จแล้วผมก็ตักใส่ขวดแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อถ้าใครอยากทำตามก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับผ่านหรือว่าดูคลิปนี้จบแล้วฟีดมันหายแน่นอนครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวไปล้างจานก่อนนะครับเมียเรียกแล้วครับพอดีแล้วครับน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วต้องรีบไปล้างจานครับส่วนคลิปหน้าอาจจะทำสบู่ทำแฟบใช้ก็ได้ครับส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อืมสไลด์ทำเป็นด้วย อ่ะล้างจาน สไลด์ทำเอง อืม ดำๆนี้ ใส่นี้ แล้วก็บีบใส่นี้เอา